มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ได้แล้วนะมะนาว มะนาวฟังข่าวนี้สินี่เขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งนะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตซื้อบ้านหลังหนึ่งนะอยากใช้ชีวิตอยู่กับสามีแต่ว่าสามีเนี่ยนะอยากให้พี่ชายแล้วก็พ่อพ่อเป็นลูกติดสองคนมาอยู่ด้วยนี่แกคิดว่าไงมะนาว
ไรคะเจ๊
ก็นี่ไงเรื่องนี้ที่ฉันอ่านให้แกฟังเมื่อกี้ไงแกคิดว่ายังไง
เรื่องอะไรล่ะคะเจ๊
ก็เรื่องนี้แกฟังไหมเนี่ย
เอาก็นาวทำบัญชีอยู่ไม่ได้ฟังอะคะเจ๊
เปิดเปียเนี่ยเปิดหูฟังด้วยสิที่ฉันพูดอะ
อืม
ตั้งใจฟังนะรอบนี้
ค่ะ
เรื่องว่ายังไง
ก็คือว่ามีสาวเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังว่าเขาแต่งงานกับสามี
อืม อืม
แล้วสามีเนี่ยจะเอาน้องชายแล้วก็พ่อที่มีลูกติดสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
อืม เออ
เป็นเจ๊เจ๊คิดว่าไงล่ะ
เป็นเจเจคิดว่าเจ๊เป็นคนถามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอ้ยจำได้นี่แสดงว่าฟังอยู่
ค่ะ ฟังอยู่ค่ะ
ถ้าเกิดในชีวิตจริงนะถ้ามีพายกขยงมาอยู่อย่างเงี้ยแกจะทำยังไงอีมะนาว
ฉันก็เลิกสิคะเจ๊
เออเป็นฉันฉันก็เลิกเหมือนกันอีมะนาว
ใช่เหมือนกันละเจ๊ นี่
ใครเป็นเจ้านายเนี่ย
<laughs> ขอโทษค่ะเจ๊อุ้ยว่าแต่เจ๊เนี่ยอ่านข่าวเดียวเหรอมีข่าวสั้นไหมอะเจ๊
ข่าวสั้นเหรอมี
ไหนอะ
นายกรัฐมนตรีขึ้นเครื่องบินจบข่าว
ทำไมสั้นจังละเจ๊
ก็บอกว่าข่าวสั้น
หูไม่เอาสิ่งงั้นเอาข่าวเด็ด
ข่าวเด็ดป้ามาลีข้างบ้านเด็ดพริกจบข่าว
ฮะ มีข่าวเด็ดเหรอ
เด็ดพริกไง
อุ๊ยมีข่าวข่าวไหมเจ๊
ข่าวข่าว
ใช่
ไม่มีอ่ะมีไหมมีข่าวข่าวบ้างไหม
อ่ะข่าวข่าวตรงนี้เลย ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ด
โอ้ย
ีโอ้สิน้องมาค่ะโอ้ย
จะแทงลูกตาฉันอยู่แล้ว
ขอกันเจ๊
อันนี้เป็นเพลงสมศรีนี่
ให้ค่ะก็ข่าวข่าวไงคะ
โอ้นึกว่าข่าวแม่ค้าขายปลาอะไรอย่างงี้ข่าวข่าว
คนละข่าวกันค่ะค่ะ
อ๋อเหรอ เช็คสต็อกไป
ได้ค่ะ
พักลี
เออพี รัก
พ่ายมาแล้วจี
พี่มาแล้วจ้า มาเลยเดี๋ยวคำผวนเดี๋ยวก็มาชัยเหมียงเชียงใหม่หรอก อะไรจ๊ะ
นี่
และอะไรเนี่ยให้ออกจากบ้านไปแป๊บเดียวพามาเพียบเลย
ไม่
นี่ก่อนก่อนอื่นนะคะ
คน
ไม่คิดจะช่วยพี่บ้างเลยเหรอ
เอาก็เราตกลงกันแล้วไงเจว่าใครไม่สวยคนนั้นถือใช่ไหมพ่อ
เออมันก็มันก็พูดถูกแล้วอ่ะ
พ่อดูดิไม่น่ารักอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูไม่สวยตรงไหนอ่ะ
ทุกตรง
ว้าย
ดูก็เดียวอ่ะยังไงจ๊ะทำไมพาใครมาเยอะแยะไปหมดเลยพี่
ที่รักจ๊ะ อันนี้คนอยู่ในข่าวเลย
จะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ยเป็นนักพากย์หรือไง
อันนี้พระบิดาพี่เองจ้ะ
พระบิดามีข้าวเกรียบทอดขายไหม
จ้า มีน้ำปลาร้าจ้ะที่มีหนอน
เดี๋ยวพ่อ
อันนี้ อันนี้คุณพ่อจ้ะแล้วก็อันนู้นน้องสาวทั้งสอง
เออ อ๋อ อ๋อ
ปวด
อ๋อ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
อะไร
อะไร
เรื่องอะไรนะ
ร้องอะไรคะอ้อยอ้อยนี่คืออะไรจะกินอ้อยเหรอไม่มี
เออ
ไม่ใช่ค่ะหิวค่ะ
หิวเหรอ
เออหิวหนูก็หิวหนูก็หิว
อืมหิวไหมอ่ะ
เอองั้นนัดหาอะไรให้น้องๆกินหน่อยจิ
ได้ครับพ่อแน่
เนี่ย
เราได้หลายเสียงครบไม่ได้นะเนี่ย
มะนาว
ขา
เอาไวๆมาสามที่สิได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาข้นแซ่บซีดกำลังมาแรงกับไวไวรสหอยลายผัดชาแห้งกันนี่ยอดขายแซงทางโค้งมาเลยทีเดียว
อีอยากกินอ่ะ
ได้ค่ะรอสักสองข้างนะคะ
อืม
เออ
สองข้างคือ
สักครู่
สักครู่
เดี๋ยว
เออนี่ตอนนี้
ตลกอ่ะ
สองข้างสักคู่เออ
ตอนตอนนี้พ่อไปนั่งตรงนู้นได้ไหมเล่า
เอาเอาพ่อไปนั่งไป
พ่อเชิญพ่อสองข้าง
พี่จะไปสวยนะ
สวยสวยแล้วก็ใจดีด้วย
นี่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเคลียร์กับผัวฉันก่อนนี่มันร้านฉันนะอีพี่นัทไม่ใช่บ้านพี่จะเอาใครไปใครมาเนี่ยไม่คิดจะปรึกษาจะถามจะคำหรือไง
อืม จ้ะ พอดีว่าที่บ้านเนี่ยพ่อเขาถูกยึด
ถูกยึด
ไม่มีที่อยู่จะให้ไปอยู่วัดกินข้าววัดก็กระไรอยู่
อืม
มาอยู่มาอยู่ร้านเรานี่ก็ขายไวๆได้ฮะ
ไม่ถูกกับเจ้าอาวาส
เนี่ย
ใช่
ใช่เจ
เนี่ยขายไวๆได้อีกวันละสามห่อ
แล้ว อืม
อย่างน้อย
แล้วพี่เขาบอกว่าพี่สะใภ้หนูใจดีใจกว้างอย่างกับมหาสมุทรสุดสาคร
อะไรคะมหาสมุทรสุดสาครคืออะไร
เอา ก็ใจกว้างไงคะ
อ้าว
เอาเอาอย่างอื่นเอามาล่ะ
เอาได้ค่ะเอายาวกว่านี้
สมุทรสุดนครปฐม ก็กว้างนะก็ใหญ่นะ มีมีปืนด้วยมีระเบิด
พูดไปเรื่อยอะน้องเราอะ
ที่คุยที่คุยกันตะกี้เนี่ยยังเรียงไม่ถูกเลยว่าอะไร ยังเรียงไม่ได้
ฮัลโหล
อะไรพี่
เขียนบทมาใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องเขียนแล้วไอ้นี่มีบทก็พูดไม่ถูก มันคิดจะพูดอะไรก็พูด
ก็พี่ใจดีอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมไอ้ไอ้คนไม่มีไส้
มีค่ะจะบอกเขาพี่นาเขาก็บอกมาอย่างนี้ว่าเจ๊เนี่ยทั้งสวยทั้งใจดีแล้วก็สวยใจดีจริงๆเนาะวันนี้หนิงก็เลยอยากเอาเพลงมามอบให้เป็นรางวัลด้วยเจ
ใช่ใจดีมาก
อุ้ยตายจริงเหรอจ๊ริงๆเจก็ชอบฟังเพลงนะสวยใจดี
เอาเพลงที่เหมาะสม
เอาเอาเพลงชมเจ๊ให้มันเหมาะสมหน่อยสิเอาเอา
ได้เลยค่ะ
จัดมาสักเพลง
มา
มาค่ะ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันและมานั่งชมจันทร์ด้วยกัน สองคนน้องจะพาพี่ไป
นั่งลุงโนลาเที่ยวงานสักลาสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์คอยซองเหล่านี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ
อ้ออ้ออะไรที่บอกให้เอาเพลงชมแบบชมเจ๊อะเจ๊จะได้มีความสุขไอ้ไอ้ล่องใต้ไปเกี่ยวอะไรกับเจ๊
เอ้า
ฮะ
ก็อยากพาคนสวยไปล่องใต้ไงล่ะคะ
ไม่ไปไม่ว่างต้องอยู่ร้านสรุปสุดท้ายเลยนะอีพี่นัท จะอยู่กันนานไหมทั้งขโยงเนี่ย
ก็เมื่อก่อนพ่อเป็นช่างไม้จ้ะ
แล้วยังไง
ยังอยู่เรื่อย
อ๋อเป็นช่างไม้แล้วอยู่เรื่อยๆไม่ตลกนะ
ๆเออความรู้สึก เยี่ยมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ช่วงร้านมหาสนุก
ฮัลโหลฮัลโหลดังอีกดังอีก
พอยังพี่
ฮัลโหลฮัลโหลดังอีกดังอีก
พอยังคะ
ดังอีก
พอยังคะ
หมายถึงหนูว่าพูดดังอีก
พอหรือยังคะ
พอแล้วลำโพงพอแล้วจ้ะได้พอดีเลย
โอเคค่ะ
เปิด music ให้พี่หน่อย
ได้เลยจัดไป
แฟนคุณคอพับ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 แฟนคุณคอพับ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 ตอนนี้ดันหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เครื่องครัวสมายยินดีต้อนรับค่ะแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายค่ะ
เสียงดีจังเลยค่ะ
ขอบคุณที่ชมนะครับ
ไม่ใช่คุณค่ะฉันหมายถึงเสียงลำโพง
โอ้นี่เหรอคะลูกค้าลำโพงบลูทูธสมายบิ๊กพัดดังจุแน่นอึดฟังเพลงร้องคาราโอเกะประชุมนอกสถานที่หรือใช้ขายสินค้าตามตลาดนัดได้หมดและสดชื่นเลยค่ะ
เสียงคุณภาพดีประหยัดพลังงานฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้มีล้อเลื่อนเคลื่อนที่สะดวกเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะเนี่ย
แล้วยังมีอะไรอีกจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะก็ยังมีไมโครโฟนค่ะสามารถร้องคาราโอเกะได้ทุกที่ฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี หรือ ที เอฟ card เอส ดี card เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะคะ
โอ้โหมันเลิศมากๆเลยค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่าเครื่องครัวสมายเติมความสุขให้ทุกครอบครัว
ตรงตามที่ฉันต้องการเป๊ะเลยจัดมาค่ะ
เอาไปสองตัวเลยนะครับ
ได้เลย
โอเค
อ้าวนี่พ่อมาหาหนูถึงนี่เลยเหรอ
ตอนนี้หนูก็อึมมากแล้ว
หมายถึง
หมายถึงหนูก็โตมากแล้ว
โต โอ้
พ่ออยากจะบอกอะไรหนูสักอย่าง
บอกอะไรล่ะคะ
อืมหนูจะยอมรับได้ไหม ถ้าวันหนึ่งพ่อกับแม่ ความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย อย่าบอกนะคะ ว่าพ่อกับแม่จะเลิกกันน่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องนี้หนูรับได้
หนูยอมรับได้ใช่ไหม
อืม
อืมและหนูจะมีปัญหาไหม ถ้าหนูจะมีแม่ใหม่
อืมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เรียกแม่สิลูก
พ่อเป็นคนตลกแหมพ่อ จะเปิดตัวแฟนใหม่ก็บอกมาเหอะอืม
พ่อจะเปิดตัวเองนี่แหละ
ฮะ
เพราะว่าพ่อ จะเป็นแม่คนใหม่ของหนูไงล่ะคะ
ว้า อย่าอย่าอย่าบอกนะว่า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 พ่อ
ใช่เฮ้ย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 
เป็นอะไรอะ
โทรศัพท์เข้าเปิดระบบกระแทกเข้าไว้
โอ้โหระบบสั่น
วายแม่หนูโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลไฮเพื่อนสาวเออตอนนี้ หาบอกความจริงกับลูกแล้วนะเออว่าหานะเป็นอะไร นี่คิงปลายปีนี้นะเราสองคนแม่แม่ลูกจะได้ใส่ชุดบิกินี่ด้วยกันที่ชายทะเล
อ้าว
ลูกค้ามาลูกค้ามา นี่เป็นสุนัขตำรวจใช่ไหม
ดมกลิ่นอะไรมาคะ
โอ๊ย
อืมหอมจังเลยอ่ะ
โอ้ยเรานี่มาถึงโฟกัสจุดที่ดมเลยนะคะ
กินกินอะไรกันหรือจ๊ะ
ซ้อม
จังเลย
ชมพูนะ
ไม่มาดมทางนี้บ้างเหรอคะ
อือนี่ไปนอนหนุนมาปะเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ไม่เหมือน
ไว้
ฉุนฉุน
ไม่น่ารักเลย
เออกินอะไรกันอยู่เหรอครับ
ไวๆค่ะๆใช่ค่ะ
ไว โอ้โหนี่รู้ไหมเนี่ยผมเดินตามกลิ่นมาเลยนะครับ
กลิ่นที่ลูกค้าได้กลิ่นเนี่ยค่ะมีด้วยกันสองรสชาติสองสไตล์ความเผ็ดแซ่บแบบดุดันมาแนะนำค่ะไวๆรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาข้นแซ่บซีดเดินใจเผ็ดเปรี้ยวซีซาดอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆ
โอ้โหที่คุณพูดมานี่มันน่าลิ้มลองจริงๆเลยครับ
แต่ยังมีอีกรสชาติหนึ่งนะคะถ้าชอบแบบแห้งนะคะมีไวๆรสหอยลายผัดฉ่าแห้งด้วยค่ะ
เออน้องสาวรสชาติเป็นยังไง
น้องสาวอุ้ยตายเรียกน้องสาวขอบคุณค่ะเสีย
รสชาติเป็นไง
ดุเด็ดเผ็ดชาหอมเครื่องเทศร้อนแรงถึงเครื่องความอร่อยแบบแห้งตัวจริงต้องหอยลายผัดฉ่าแห้งค่ะ
โอ้โหไม่ได้แล้วอย่างนี้มันต้องจัดแล้วเอางี้ป่ะจัดมาให้ผมสองรสชาติ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเตรียมไวๆรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาและไวๆรสหอยลายผัดฉ่าแห้งก่อนนะคะ
นี่ถ้าทางจะเล่นสายมือนะเนี่ย
ทำไมอะ
เปียยาวเชียว
อันแน่
สือว่าไผ่พระเทพระเถาอะ
เฮ้ย คนจีนเหรอคะเนี่ย
ฮัลโหล
แปลว่าอะไรคะ
สวัสดีครับ
ไผ่แปลว่าอะไร
สวัสดีครับ
อ๋อ
สือว่าไผ่พระเทพระเถาพระเถาพระเทวะ
ว่าเถาเทนี่คืออะไรคะ
ก็พระเทขี้เท่าไง สวัสดีครับผมเสียต่อหอทองคำรับสายครับ
อุ้ยตายเจ้าของค่ายหอทองคำ
อะไรนะครับ
อ๋ออยากได้นักร้องไปร้องในงานคอนเสิร์ตเย็นนี้ด่วนเลย
หุย
โอ้เดี๋ยวก็โทษแล้วผมจะไปหานักร้องที่ไหนได้ครับตอนนี้ ไม่ทันนะครับอะไรนะ อยากได้แบบนักร้องสาวดูโอสวยๆด้วย โอ้ยแล้วผมจะไปหาที่ไหนได้ล่ะครับคุณเข้าใจไหมครับว่าตอนนี้มันกระทันหันเกินไป อะไรนะครับ ยังไงก็ต้องให้ได้ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น โอเคเอางี้เดี๋ยวผมฮัลโหลฮัลโหลอ้าว
อะไรอะคะเสียต่อใครโทรมา
ว่างสาย ก็เจ้าภาพไงงานคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเหรอ
เขาหานักร้องในค่ายผมแต่ว่านักร้องในค่ายผมเด็กเนี่ยคิวเต็มหมดแล้ว
เอาเหรอคะ
เออแล้วจะให้ผมหานักร้องเอ้ย อะไรอะ
เฮียคะสนใจนักร้องดูโอผู้ใหม่ไหมคะ
ค่ะ
ลองดูโอ้เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
พวกคุณเป็นใครอะ
เป็นนักร้องค่ะ
เป็นน้องเจ้าของร้านค่ะ
เป็นน้องเจ้าของร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะพูดให้มันดีน้องนี่ฉันเจ้าของร้านน้องผัวเจ้าของร้าน
ก็เหมือนกันแหละเจ
แหมพัน
ไม่เหมือนอี
๊
รี่มันก็เหมือนกันแหละจ้า
ไส้แห้ง ไม่ต้องมาเถียงแทนน้อง
โอเคผมสรุปแล้วสรุปผมเอาคุณครับ
เห็นสวยๆมาด้วย
บอกแล้วก็ชอบฉัน
ครับผมเดี๋ยวคุณไปร้องคอนเสิร์ตผมเลยนะครับ
ได้ค่ะไปทุกวันได้เลยก็เชียร์ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ
ไม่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  ผมไม่ต้องการคุณผมต้องการน้องคนนี้
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าฉันอะ number one number one
ต้องการดูนิ้วต้องการคนนี้ไม่ต้องการคุณ
หนูขอบคุณเสียมากหนูชอบหนูอยากไปจริงๆเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ที่หนึ่ง
ฟังดูปากให้ดีนะ
ค่ะ
ผมต้องการน้องคนนี้ผมไม่ต้องการคุณคุณ
ไม่แต่ว่าถ้าไม่มีพี่แนนหนูก็ร้องไม่ได้นะคะต้องไปเป็นคู่กันค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือต้องไปเป็นคู่
ถ้าหากว่าหนูไม่ได้ไปแล้วน้องไปอ่ะน้องไปไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ต้องไปคู่กันค่ะ
อ่ะงั้นเอาน้องหนิงไปร้องเพลงคอนเสิร์ตแล้วคุณไม่ต้องร้องคุณเดินถือเสื้อผ้าให้น้องเขา
อ๋อ
โอ้แต่ถ้า
เป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยง
แต่ถ้าหนูไม่เต้นน้องก็เต้นไม่ได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือเขาร้องแล้วเราเต้น
ใช่
ใช่
ร้องได้ทุกเพลงไหมจ๊ะ
ทุกเพลงเลยค่ะเสีย
เอ่อถ้างั้นลองเอาเพลงอันนี้แบบว่าณหน้าทอง
ได้เลยค่ะ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉันเจ๊เพลงช้า
โอเคเพลงช้า
เพลงช้า
เออเอาเอาหน้าหน้าทองนี่เมื่อกี้โดนคุณใส่เข้าไปเลยฮะ หน้าหน้าทองไม่ได้ด้วยนะหน้าทองและไอ้นี่เพลงไอ้นี่ผมชอบอะไรอะไรแอวลั่นปัดอ่ะ
ได้ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะเสีย
อ่ะอ่ะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
อ่ะ เอา
แอวมันลัน
ชะชะ
เสียงดัง
ชะชะ
อ่ะดังปัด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 เอ้า
โอ้โห เยี่ยมมากเลยเยี่ยม และไอ้เพลงนี้ครับอาป๋าเมียมาเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ
เออ
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ้าอะใจบ้าอะลับลับหล่อหล่อน้องเหล่าบ้ามันชายอย่ามาขอบสอนมันบดดีอายเอ้ยอยากได้อีลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ อ๋ย
แป๊บนะ ทำไมเพลงยาวจัง
เห็นไหม
นี่นี่เอาอีตัวสีชมพูไปน็อกน้ำแข็งหน่อยได้ไหม
มันยาวเกินอ่ะร้องสั้นๆไม่ได้เหรอ
อ่ะอีกเพลงนึงแล้วกัน TikTok คนไกล
วิเพลงนี้ร้องไม่ได้เลยค่ะเสีย
ทำไมอ่ะ
ศิลปินเขาเสียไปแล้วค่ะ
อืมเขาเพิ่งออกอัลบั้มมา
เอาเหรอ
เพิ่งออกมายังไม่ถึงสามเดือนเลยเขายังยังเออไม่ถึงสามเดือนเลย
เพิ่งบอก ใช่ออกซิงเกิล
TikTok คนไกล
หนูร้องได้น้องร้องไม่ได้ไม่เป็นไรหนูช่วยได้
อ่า อ่าใช
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
่
ถ้าคุณร้องได้เดี๋ยวผมรับคุณไปด้วยเลย
อุ้ย
จัดไปจัดไป
อยากจะร้อง ผ่าน TikTok ไป เพราะอยู่ไกลควักส่งหัวใจถึงน้องคนดี
โอเค โอเค
ไม่อยากอ้อมค้อ
พอแล้วพอแล้วแล้วโอเคโอเค
มถ้าชอบกดไล
พอแล้ว
ค์
เอาน้องหมิงส่วนคุณแหนดจะไปไหนก็ไป
อ้าว
เอ้า
ผมชอบคนนี้คนเดียว
ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
อ้าว
ผมเป็นเจ้าของค่ายผมมีสิทธิ์จะเลือกใครก็ได้
แต่น้องหนูก็จะร้องเพลงไม่ได้นะคะ
เขาร้องได้
ไอ้ตี
ไม่ผมผมเสียต่อครับ
ไอ้ต่อแล้วมาไล่ลูกสาวฉันทำไมน่ะ
ใช่สิ
อันนี้ลูกสาวเหรอครับ
ลูกสาว
คุณลุงเป็นใครนะฮะ
บอกเขาไปสิ
อันนี้เป็นพ่อของผมเอง
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดี
ลุงนิดจิตจำนงแน่ไง
โอ้ย
ครับ
เออคุณลุงครับถ้าเกิดว่า
อดีตนักสนุกเกอร์เก่า
ถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องขนาดนี้ลุงก็ต้องร้องเพลงได้ไหมครับ
คนอย่างผมไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้
เออ
ถ้าเกิดงั้นขอเชิญคุณลุงตรงนี้ได้ไหมครับ
เออได้เล่นแล้วเว้ย
ร้องเพลงที่เกี่ยวกับทหารเนี่ยได้ไหมครับ
อย่าว่าแต่ทหารเลย นักรบก็ได้
โอ้ งั้นเอาเพลงหนาวใจชายแดน
ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมานหวนคิดถึงบ้านที่จากมา
โอ้สุดยอดมากครับอ่า งั้นเอาไอ้นี่ครับทหารเกณฑ์คนจน
ฝึกอีกแล้วนอเรา ตั้งแต่เจ้ายันคำผู้เขาสั่งให้ทำจึงต้องก้มหน้าทนนะ
ไอ้หนุ่มตชด
โลกไอ้หนุ่มต่อจะดอมเนื้อน้ำตาคอไหลตื้นดวงแดง
ทหารเรือมาแล้ว
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แก้วไปเลยมาแก้วตาลิกา
เออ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 ทัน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 ใครล่ะ
ใครไม่คนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง
อ๋อเอาอย่างนี้เอาแบบเพลงสมัยนี้ยุคนี้ที่กำลังฮิตกำลังดังเลยคุณลุงร้องได้ไหมครับ
สมัยใหม่เลยไหม
ครับผม
ลังสิต
โอ้โห เฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
มา
เอา
ตั้งแต่ลังสิตจนติดบางไปอินโอนโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าตะวัน
เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อ พ่อ คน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 ละรังสิตกัน
คนละพี่
คนละรังสิตคนละรังสิต
พ่อใน TikTok อะ
รังสิตมันร้าย
คนละรังสิต
ลังสิมันร้ายอะ
อ่าอ่า
ลังสิตมันลายขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหมเห็นเธอแล้วทนไม่ได้อยากให้พี่ส่งให้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมไม่ได้เราไม่ได้ให้พี่ไปส่งได้ไหมบายติดมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อเป็นไรอะ
พ่อมานั่งก่อนพ่อมานั่งก่อน
คุณลุงพักก่อนคุณลุงคุณลุงพักก่อน
รังสิตมันร้ายจริง
ไม่พวกตาย
โอ้ เฮ้ยลุงร้ายมากเลยอะ
รังสิตมันร้ายจริงพ่อพ่อจะไปแล้ว
ได้ได้ได้ครับ เยี่ยมเลยครับแต่ที่สำคัญแล้วคือผมไม่ต้องการคุณลุง ผมต้องการนักร้องสาวดูโอ
นี่เลยค่ะ
เป็นนักร้องคู่
ไฟไหม้ที่ไหนไฟไหม้ที่ไหน
อะไรเนี่ย
เอ๊ะไม่ใช่สัญญาณไฟไหม้ค่ะ
อะไร เดี๋ยวอะไรคุณอะไร
สร้างความคึกคักนี่ไงหลีกับนาว
ค่ะ
นักร้องสาวดูโอนาวกับหลีหลีกับนาว
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็มีหนิงกับแหนด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอดูขอดู
มาค่ะ นี่ไม่ได้เล่าวัวกระทิง
โอ้
ไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะ
ไม่จิมปี้จิงกาจะมาจิงกาจะป้าจิงเก๋อ
ตรงนี้ตรงนี้หยิบสี่หยิบสี่อยากเห็นไหมจ๊ะ
จุ่มปะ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 
อะไรเนี่ย
ร้องอะไรอ่ะ
บอกให้ไปท่องเนื้อไม่ได้ท่องเลยแกท่องฮิปฮอปอะ
ไม่จะทีแรกจะไปท่องเนื้อแล้วค่ะแต่ไม่ทัน
เป็นไง
ไปดู
ยำให้คุณพ่ออยู่ค่ะ
คุณร้องเหมือนมั่วนะจริงๆแล้วคุณมั่วเหมือนมากกว่า
เออ
เออผม
พอได้ไหมคะ
อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่
อย่าไปยอมเจ๊
ว่าการโชว์ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดสินแล้วกันนะครับเพราะเมื่อกี้คุณร้องพระเช็ดหน้าอันนี้ร้องได้หลายเพลงมากกว่าไอ้นี่มาพระเช็ดหน้าพระขมาขอโทษนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม่ร้องอีกเหรอพอแล้วเหรอไม่ต้องร้องแล้วใช่ไหม
เขาจะร้องอะไรกัน
ร้องอีกรอบขอขอโชว์อีกรอบนึง
มีว่าอ้อว่าอ้อหนังลุงนะคะ
จริงไหมครับผมจะได้โทรไปบอกเขา
ค่ะเสียใช่ค่ะ
ใช่
เลย
งั้นขอโชว์อีกรอบ
ค่ะใช่
ขออีกรอบนึงค่ะ
หนึ่งค่ะ
อ่าเชิญเชิญครับเชิญครับ
ดูสิคะบทมันแท้ๆค่ะ
ระวังลื่น
ร้องไปหลายเพลง
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวก่อน
รอดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาโชว์อีกนิดนึงโอเค
คุณต่อ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนนึกทุกวันและมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงนราเที่ยวงานชักปลาสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจว่าเจดีขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป
ว่าอ๋อว่า ว่าอ๋ออ๋ออ๋อ ว่าอ๋อเออ๋อเอ ว่าอ๋ออาอ๋ออา ว่าอ๋อเออ๋อเอ
ขอโทษครับ ผมก็ยืนยันคำแรกนะ
ค่ะ
ว่าไงคะ
ไม่เอาคุณครับ
แต่หนูร้องคู่กับน้อง
ไม่คุณทำให้โชว์เขา drop โชว์เขา drop ผมไม่ไม่ผมไม่ผม
ก็ทำอะไร
รับโทรศัพท์ครับ
เอาไหมคนละร้อยเลยว่าผมรู้เลยว่าเขาจะต้องพูดอะไรมา
จริงเหรอครับ
อ่าเอาไหมเล่า เขาจะต้องบอกขอยกเลิกงานนี้
ฮัลโหล ผมเสียต่อหอทองคำครับ ใช่ใช่ว่าไงนะ ยกเลิกงานนี้คอนเสิร์ต
เฮ้ย
มาร้อยหนึ่งเลยร้อยหนึ่ง
ยกเลิกคอนเสิร์ตงานนี้
พ่อรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รู้
เพราะอะไรเพราะอ๋อไม่จำเป็นแล้วเหรอครับคืองานเขายกเลิกเขาไม่จัดแล้วฝนตก
อ้าว
น้ำท่วมสนาม
ฮะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับได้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 ลุงรู้ได้ไงอะครับ
รู้ถ้าอีแหนดไปที่ไหนแล้วคืนงานที่นั่น
เห็นไหมล่ะผมกะแล้วว่าผมไม่เอาคุณไป
เอาเสีย
โง่เฮงไม่ดี
แล้วยังเอานักร้องอยู่ไหมคะเนี่ย
จะเอาไหนแล้วคอนเสิร์ตเขายกเลิกแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วเห็นยัง
ผมกลับก่อนนะ
เสียพูดไปเสียเป็นอะไรอะเมื่อกี้
ผมผม เอาออกซิเจนออก
เสียแต่ว่าหนูอยากเป็นนักร้องอ่ะ
อืมพอแล้ว
อยากไปงานอ่ะ
พอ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 
เสีย
ผมว่าอย่ามายุ่งคอนเสิร์ตไม่มีแล้วนะแล้วก็จำไว้ด้วยอย่าพูดอีกนะแบบเนี้ย
เสีย
เสีย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย เชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับไวๆรสชาติไหนดีคะเอากี่ห่อกี่ลังคะ ลูกค้ามาคุณ อะไรอะยิ้มอะไร
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่ที่ไหนเนี่ยลูกค้ามาเต็มเลยงานขายดี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนู้นหลาน
คนไหน
อันนี้โหลนอันนี้เหลน
อันนี้
ลุง
ลูก
ลูก
เดี๋ยว
ลูกป้าข้างบ้าน
เหนื่อย ถ้ามาอยู่กันหมดเนี่ยเหนื่อยและจะต้องมีคนไม่ตายดี
ทำไม
และคนคนนั้นคือ
อะไรอ่ะไอ้นะ
นับหนึ่งถึงสามนะใครไม่ออกจากร้านฉันตายแน่หนึ่งสองสามช้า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 
เตรียมเตรียมเตรียมออกจากงานได้เลย เตรียมออกจากงานได้เลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแกมาเล่น
ไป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 
นี่ก่อทรายกันนี่แหละ นี่แหละครับนี่แหละครับฟิล์มเอ็กซเรย์
ทำไมคุณตกใจอะไรครับ
กำลังจะมาเล่นฟิล์มเอ็กซเรย์พูดซะแล้วไม่เล่นแล้วค่ะ
นี่มาคุยกันก่อนสิจ๊ะ
เอ้ยมันน้อยจะคนละมุก